โอ้โห ชิบหายแล้ว ลูกซองควงไอ้เชี่ยนั้นไล่อัดกูเลยว่าน้อง
อุ๊ย
อันนี้แล้วหนึ่งโอ้โหชุบได้อีกชุบได้ชุบได้คนหนึ่งชุบชุบหน่อยชุบหน่อย
ตรงนี้ก็ตรงนี้
ไปตรงนั้น
เฮ้ย
มา
โอ้กระสุน
ไม่จริงเหรอไอ้เฮีย
Double kill.
ไอ้เฮียเราไม่มีนอกนะลงตึ้งล่างเบื่อมาเลย
เอ้าชิบหายแล้วเพื่อนล้มหมดเลย
ไม่พี่ไม่พี่เดี๋ยวเกิดเดี๋ยวจะใกล้จะเกิดแล้วพี่
ได้ครับไม่ได้ทำได้
โอเคน้อง เอาให้มันได้เกิดนะ
แค่ลุกมาที่หายไวบอดนู้น
เ
อืม
สร็จแล้ว เสร็จแล้วครับ
เกิดแล้วเกิดแล้ว
ได้เกิดแล้วพี่ได้เกิดแล้วได้เกิดแล้ว
สวย
เกิดแล้ว
พูดเลยเกิดอย่างไกล
Triple kill.
ไม่มีนกมันทรมานเหลือเกิน
หมดเมืองเลยว่ะน้องไม่มีใครไหวกับพี่เลย
ตรงนี้โต้ตอบได้
เออตึงด้วยนะครับ
นี่ว่าไงวะ
เออ
มันคงกลัวจนหัวหดนะพี่
เออ
แต่
แม่งหนีออกเมืองหมดเลย
พอเห็นชื่อพี่ก็หวั่นแล้วนะ
มีส่วนนะ มึงมือไว้
ชื่อพี่ขึ้นคิวฟีดมันก็วิ่งออกเมืองหมดแล้ว
เนมเนมควรฟาร์มจริงว่ะ
เฮ้ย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 
ไปเลยเนาะ
เนมเยอะไอ้เฮีย
น้องก็
โอ้ย เกิน
Quadra kill.
ตาก้อนน่วมเดียว
เอากับผมเป็นคน
กูอยากได้สองชาติ
ไหน เองเบื่อม่วงๆนี่เหรอ
ใช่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 
ไหนมันอยู่ตรงไหน
เจ็บพี่เจ็บ
ไหนละจุด
สัตว์เอ้ยไม่ตาย โอ้โหมันลากผมเลยว่ะพี่
มันเจ็บยังไงวะ มึงยิงไปกี่ damage เนี่ย
เอาดู damage ผมดิ
Dominating.
พี่ก็ดู damage ผมดิ
ไอ้ผมช่วยเองผมช่วยเอง
ผมชุบละไอ้ ชุบละหนึ่ง มาน้องมันกลับมาลงใหม่กลับมาแก้มือแถวนี้ใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหยิงแค่เจ็บเลย
เจ็บยังไงวะ
<laughs>
เอาผมดูผมยิงไปดิ
บัก
เอาพี่สามตัวเลยพี่สามตัวเลยบนหลังคาตัวนึง
โอ้โหเฮียเอ้ยชิบหายหมดแล้วน้อง ดาวหนึ่ง
พี่เดี๋ยวผมเอาปืนก่อนพี่
โอ้โดนล้าดิไอ้เหี้ย
โอ้โหทำ
เอ้ย
น้องน้องน้องพี่จะตายแล้วน้อง
ก็ผมก็มีพี่ตัวนึง
เออเอาเลยน้อง
กูได้สองคนไรควาย
เออเจอหน่อยก็
เจ็ดแม่เยอะบ้านเนี่ย
อุ้ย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 
โคตรปูดเลย
เอ้า
ดาวอีกไอ้สัตว์
หมดยังพี่
80
ไอ้เหี้ยปืนกูไม่เจ๋งวะ ปืนผมไม่เจ๋ง
มาดิ โดนพี่หมดเลยว่ะน้อง
Rampage.
เฮ้ย มาอีกว่ะ ชี้พวกนี้มันไม่ยอม
มันไม่กล้ากับ
เฮ้ยนี่ไงมันตกลงมา เอาอยากได้เหรอน้อง มา
Killing spree.
ได้ก็มาว่ะ
ผมบอกแล้วมันเห็นชื่อพี่มันก็วิ่งหนีแล้ว
ขนาดมันกลับมาอีกรอบมันยังไม่ไหวกับพี่อะน้องคิดว่าไงวะ พี่แม่งของจริงจัดอะ เฮ้ยทำไรอะไอ้หนุ่มโอ้โหแดงแดง
Killing spree.
มาแบบ surprise motherfucker เลยอะ
นี่
ขึ้นไม่อยู่บนนั้นเลย
เอาพี่มีตัวล่าผมโอ้ไม่ใช่
กูล่ามันน้อง
โลกหมดเลยกู
<laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงพี่นะน้องมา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 
ผมมาแล้วพี่
อยู่ชั้นลอยอยู่ชั้นลอยอยู่บนชั้นลอย
ไปตรงไหนอะพี่
โดนกูแน่
จัดมันเลยแหละนี่ไงโดนกูแน่ล้มไปก่อนเลยหนึ่ง แหมไอ้ก็ดาวหนึ่งโอ้โหซ้ำไปแล้ว
เยี่ยม
แป๊บนึงคือเพื่อนก่อนพี่
Killing spree.
เวลาเล่นกัน
เอ๊ะทำไมมันไม่ขึ้นเอาโอ้โห เอาตู้ไม่ขึ้นให้ เดดบู12 คิว
ธรรมดาน้อง
ผมยิงอีกแล้ว
นี่ไงยิงเพื่อนพี่ทำไมน้อง
ไอ้เหี้ยกูยิงเขาไม่ทันเลย
Killing spree.
โดนเดดบูยิงเอายิงเอาอ่ะ
ยิงคนเดียว
ดูดิครับ
ธรรมดาว่ะน้องพี่แม่งตึงจัด
เกินไปบางที
ไปนี่ไปเคลียร์ฝั่งบีมาดีกว่าไป ชีวิตยังต้องไปต่อ
เฮ้ยพี่โรงเรียนมีตัวหนึ่ง
อุ้ยมีตัวว่ะ
พี่แบ่งให้ผมเลยดิ
ไอ้สวอ
เฮ้ยกูปาเรื่องว่ะ
เนาะ
ตายพี่
Killing spree.
ดาวมึงไปคนเดียวนั่นน่ะแต่มึงพูดกับใคร มานี่มานี่
เบอร์สี่
โอเคพี่เดี๋ยวแป๊บนึงไปแล้ว
อุ้ยอุ้ย มันแอลโคตรเจ็บ
นี่ ตาย เพื่อ
หลังเนี่ย
โดดลงมาแล้วโดดลงมาแล้ว หน้าเองเลยนั่นน่ะน้อง น็อกหนึ่ง
ข้างบนพี่ข้างบนมี
ลงไอห้องน้ำเนี่ย ปั๊มเนี่ย น็อกสอง
Killing spree.
เฮ้ยมันไหวกับกูเปล่าวะเฮ้ย
แต่ดิ
พี่กูมายิงเลย
เอ็งโดนเด็ดบูตบหมดเลย ตึงเกิน
เอาหายหมดเลย
ติดคุกนะ
เฮ้ยนี่ไงอยู่ปั๊มตัวนึง
เจ็บที่หายเลย
สู้มันไว้น้องสู้มันเว้ย
ตายพี่
สวยเลย
คิว
ไปข้างบนข้างบน
เข่ามันเข่า
ล็อกน้อง
Killing spree.
ให้เต็มหมิ่งอ่ะ
ดาวหนึ่งก็พอ
มี AR ให้พี่แบบว่าศพมันอ่ะ
มีพี่
สวย
เหลือข้างล่าง
เนี่ยกูคนเดียวไม่มีคิว
ดาวหนึ่งหน้าพี่สองตัว
เดี๋ยวพี่
ทุบกันแน่เลยวะ ซ้อนหน่อยดิ หลังไอ้วอ
ยังมาไหนพี่ผมจะตัว
Killing spree.
ตัวพี่เต็มเลยอะ
ดาวหนึ่ง
ตัวเองพี่
Killing spree.
เจ็บมากน้องหน้าเองอ่ะ
โอเคครับ ปาระเบิด
เฮ้ยพี่มีตัวขับรถไปหาพี่ตัวนึง
อันยาก่อนเด้อเลือดเหลือ30
ดูครับพี่
มันลงตรงไหนวะน่ะ
ตามพี่ตามมากเจ็บมากพี่เจ็บเจ็บเจ็บพี่
อยู่ไหนวะเมื่อกี้มันอยู่ที่นี้อะไหนวะ
Killing spree.
ตาย ตัวขับรถมาตายแล้ว
ได้ 20
เจ็บพี่
20คิว
มาดิ
ไม่แบ่งใครเลยอ่ะ
ลงมาลงมาเราไม่ขึ้นมา
ดุจัดเลย สวย
ตัวตึง ตัวอันตรายบาเดบู
เฮ้ยเท้าขึ้นนะ เสาไฟ
วิ่งวิ่ง
จัดจัด
มึงจะไปไหนกูถาม อุ้ยไม่ตายได้ไงเฮ้ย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 ดุเกิน
ผมก็ยิงนะพี่แต่มันไม่ตายอ่ะ
โลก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 มันโลกมันโลก เดี๋ยวตัว
เดี๋ยวผมตั้ง
เดี๋ยวนะพี่
ไกลขวามือ
ออก โอเคพี่
เดี๋ยวเกมให้ นะพี่แจมหน่อย
ไหนวะ
ตัวท้ายตัวท้ายพี่ตัวท้าย
เออพี่รู้แล้วอ๋อหลังต้นไม้ ดาวมีชุบตัวเองว่ะ
โอ้ย แต่
มาดิกูชาร์จเลยแหละน้องน้องปล่อยพี่น้องเดี๋ยวพี่โชว์เอง
จะ
โอเคพี่
เดชบูตัวตึง
เลยดิเลยดิ
เดี๋ยวเราไลน์วอลให้พี่โอ้ไม่ถึงอีก
อันนี้ยังไงเดชบู ไปแล้วแบบ
มาดิ
เป็นยังแบบ
เฮ้ย
ไม่
เฮ้ย
ดาเมจจริงอย่างเดียว
นี่เอานี่เอาตายไหมเอาเฮ้ยไม่ตายอีก แหมน้องก็ นี่
Killing spree.
มันตายยากนะ
เจ็บบู
พี่ขอปักตรงหน่อยพี่
ขอปักธงหน่อยพี่ขอแคปรูปหน่อยพี่
เนี่ย